หนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันที่ไหนเอ่ย ที่ไหนคะ ที่สอง
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
สามโคกสามโคก
ที่สามโคก
สามโคกครับใช่
สามโคกสามโคก
ที่สามโคก
ปทุมธานี
ก็
สามโคก
เราก็
จังหวัดอะไรครับ
ลุยลุยน้ำกันมามาลึกมากนะคะ
ปทุมธานี
กว่าจะมาถึงที่นี่
อืม
แล้วไงต่อไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อคือจังหวัดจังหวัดอะไรครับ ตรงนี้จังหวัดอะไร
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีนะครับ
ตอนนี้ก็ลองเออดูสถานที่ที่เขาจอดรถกันก่อนละกัน
โอเคครับดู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 บรรยากาศรอบๆนะครับ
การ
โอ้
ก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่นี่เขาเดือดร้อนกันมากนะคะ
ครับ
ก็จะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เราเอาของรับบริจาคมาจากไหนครับ
อ่า
อ่าของเราบริจาคครับ
ของบริจาคเราก็ไปซื้อมาจากโลตัสนะคะ ในกรุงเทพค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปที่มอธรรมศาสตร์มา
ครับ ครับ
เราไปบริจาคน้ำดื่มมา
ครับ แล้ว
ค่ะแล้วเราก็ได้เอาเงินที่รับบริจาคจากเมื่อวานที่ไปขอรับบริจาคจากศาลาลอยที่ศาลาลอยอะค่ะ ได้มา
สารลอยที่ไหนครับสารลอยที่ไหนนะครับ
การตะลองคำ
สา
สารลอยที่ไหนครับมทสใช่ไหมครับ
กาสละกา มทสค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาซื้อของ
จำนวนหนึ่งนี้เท่าไหร่ครับ บอกเป็นตัวเลขเลยดีกว่า
ห้าพันแปดร้อยสี่บาทห้าพันแปดร้อยสี่บาท
ห้าพัน โอเคครับ
ห้าสิบสตางค์
เออยี่สิบห้าสตางค์หรือห้าสิบสตางค์ไม่รู้ เนี่ยค่ะก็นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราซื้อมา
ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ
มีนักข่าวสาร
เยอะครับเยอะ
มีทั้ง
มีผ้าอนามัย ยากันยุง มาม่า ข้าวสาร อ่า แล้วก็พวก
เทียนไม้ขีด
ยาสระผม เทียนไม้ขีด สบู่ยาสีฟัน ค่ะ ก็จะเป็นพวกของใช้จำเป็น
ขาดไม่ได้
ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็
ครับ
รอให้ถึงสถานที่ที่เราจะไปบริจาค
ติดตามช่วงต่อไป
ตามช่วงต่อไปนะคะ
ครับตอนนี้ก็ดูบรรยากาศรอบๆสักนิด
ลองดู
บรรยากาศรอบๆค่ะ
นึงนะครับ ว้าว
อ๋อเขายังไม่ตัดไฟนี่หว่า ตอนนี้ยังไม่ตัดไฟ
น่ากลัว